บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเริ่มนับหนึ่งฟื้นฟูกิจการอย่างเป็นทางการแล้วครับหลังศาลล้มละลายกลางมีมติเห็นชอบแผนฟื้นฟูกิจการเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาตามมติของที่ประชุมเจ้าหนี้ทำให้มีอำนาจเด็ดขาดในการบริหารจัดการและแก้ไขปัญหาการบินไทยนับจากนี้ไปก็จะอยู่ภายใต้ผู้บริหารแผนทั้งห้าท่านครับ ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นมืออาชีพมีประสบการณ์แล้วก็ถือว่าเป็นผู้บริหารแถวหน้าของเมืองไทยทั้งนั้นเลยบิ๊กเนมทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พาไปดูกันก่อนนะครับว่าห้าผู้บริหารแผนนั้นมีใครบ้างเก่งด้านไหนเชี่ยวชาญด้านไหนผมมีคนพจน์จากเพจถามอีกกับอีกเชิญทุกท่านมาวิเคราะห์ครับ เริ่มจากท่านแรกดรปิยสวัสดิ์อมรนันท์ครับเป็นผู้คร่ำหวอดในแวดวงพลังงานตลาดเงินและตลาดทุนเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและอดีตกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ดีๆการบินไทยที่เคยพลิกฟื้นการบินไทยให้กลับมามีกำไรได้มาแล้วครั้งหนึ่งครับรวมทั้งยังเคยเป็นประธานบอร์ดของปตท.กรรมการธนาคารกสิกรไทยและเป็นผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยด้วยครับถือว่าครบเครื่องครับทั้งความรู้ประสบการณ์ในแวดวงของพลังงานแล้วก็ด้านการเงินและที่สำคัญนะครับก็รู้จักการบินไทยทุกแง่ทุกมุมเลยครับไปดูท่านที่สองครับ ท่านที่สองคือคุณพรชัยธีรเวชรองปลัดกระทรวงการคลังก่อนหน้านี้ดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคซึ่งก็เป็นศูนย์รวมของการทำนโยบายด้านเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศทำให้มีความรู้ในเรื่องนโยบายต่างๆรวมไปถึงงบประมาณกฎระเบียบของรัฐที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีครับ ท่านที่สามคือท่านสิริจิรพงษ์พันธ์เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานโดยปัจจุบันก็เป็นกรรมการธนาคารกรุงเทพซึ่งเป็นหนึ่งในเจ้าหนี้รายใหญ่ของการบินไทยก็น่าจะมีส่วนสำคัญในการประสานความร่วมมือระหว่างเจ้าหนี้รายใหญ่และผู้บริหารแผนโดยเฉพาะในช่วงที่การบินไทยต้องการสภาพคล่องนำมาใช้ในการดำเนินธุรกิจครับซึ่งการกู้จากสถาบันการเงินก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการจัดหาสภาพคล่องให้กับการบินไทยนั่นเองครับท่านที่สี่คือท่านไกรสรบารมีอวยชัยปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้จัดการประนอมหนี้และกฎหมายธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนส่วนประวัติการทำงานในอดีตเคยเป็นผู้พิพากษา อธิบดีกรมบังคับคดีรองปลัดกระทรวงยุติธรรมเพราะฉะนั้นท่านจึงมีความรู้ในเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับการประนอมหนี้เป็นอย่างดีก็จะมีส่วนสำคัญในการเจรจากับเจ้าหนี้ของการบินไทยอีกทั้งยังเป็นตัวแทนของธนาคารกรุงเทพที่เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ด้วยครับ และท่านที่ห้าคุณชาญศิลป์ตรีนุชกรเคยดำรงตำแหน่งเป็น ซี อี โอ ของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนก่อนที่จะเข้ามาเป็นบอร์ดการบินไทยและได้รับการแต่งตั้งเป็นรักษาการดีๆการบินไทยตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นจึงมีองค์ความรู้ทั้งในมุมของพลังงานและธุรกิจของการบินไทย อย่างไรก็ตามครับท่านชาญศิลป์เองก็ได้ลาออกจากรักษาการดีๆการบินไทยแล้วครับโดยเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาหลังศาลอนุมัติแผนฟื้นฟูกิจการได้หนึ่งวันโดยจะมีผลในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เพื่อเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้บริหารแผนเต็มรูปแบบครับสำหรับโครงสร้างการบริหารงานการบินไทยนับจากนี้เป็นต้นไปอำนาจการบริหารงานทั้งหมดก็จะอยู่ภายใต้ผู้บริหารแผนทั้งห้าท่านนะครับส่วนผู้บริหารการบินไทยนำโดยดีๆนั้นก็จะทำหน้าที่นำแผนงานของผู้บริหารงานแผนมาปฏิบัติรวมทั้งบริหารงานที่เป็นงานประจำ day to day operation ด้วยครับทางนี้นั้นครับแผนฟื้นฟูกิจการมีระยะเวลา ห้า ปี และสามารถขยายได้ สอง ครั้งครับแต่ที่สำคัญครับทางด้านของการบินไทยจะต้องมีการปรับโครงสร้างทุนเพื่อรองรับการเพิ่มทุนด้วยครับ ซึ่งจะต้องดำเนินการภายใน หกสิบ วันนับจากที่ศาลมีคำสั่งอนุมัติแผนฟื้นฟูกิจการโดยการบินไทยจะลดทุนจดทะเบียนจาก สองหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทให้เหลือ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทจากนั้นจะเพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทโดยการออกหุ้นสามัญเพิ่มทุนใหม่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบสี่ ล้านหุ้นมูลค่าหุ้นที่ตราไว้หรือว่าพาหุ้นละ สิบ บาทรวมมูลค่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทครับสำหรับการจัดสรรหุ้นเพิ่มทุนแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกคือจะจัดสรรหุ้นเพิ่มทุนไม่เกิน เก้าพันแปดร้อยยี่สิบสองจุดสี่เจ็ด ล้านหุ้นให้กับเจ้าหนี้กระทรวงการคลังและหรือผู้รับสิทธิ์ในการซื้อหุ้นในราคา สองจุดห้าสี่ห้าสอง บาทต่อหุ้น ส่วนที่สองคือการจัดสรรหุ้นไม่เกิน เก้าพันแปดร้อยยี่สิบสองจุดสี่เจ็ด ล้านหุ้นให้กับเจ้าหนี้รายใหม่หรือว่าสินเชื่อใหม่และหรือผู้รับโอนสิทธิ์ในการซื้อหุ้นในราคา สองจุดห้าสี่ห้าสอง บาทต่อหุ้น หลังจากนั้นในปีที่สี่นับจากที่ทางศาลมีมติคำสั่งอนุมัติแผนฟื้นฟูกิจการนะครับทางด้านของการบินไทยจะต้องมีการเพิ่มทุนด้วยมูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพันสามสิบหก ล้านบาทแล้วก็เป็นการรองรับการแปลงหนี้ดอกเบี้ยให้กลายเป็นทุนครับ อีกแผนงานเร่งด่วนที่ผู้บริหารแผนต้องเร่งดำเนินการคือการจัดหาแหล่งเงินทุนใหม่วงเงินรวมทั้งหมด ห้าหมื่น ล้านบาทภายในระยะเวลา สาม ปีแบ่งเป็นสองก้อนครับก้อนแรกวงเงิน สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทมาจากการสนับสนุนของทางภาครัฐหรือบุคคลใดๆที่ภาครัฐและผู้บริหารแผนได้ร่วมกันจัดหาซึ่งก็อาจจะอยู่ในรูปของเงินให้กู้ยืมและหรือการค้ำประกันมีรายงานข่าวแจ้งว่ารัฐวิสาหกิจหลายแห่งจะร่วมกันลงขันครับไม่ว่าจะเป็นปตท.ธนาคารออมสินธนาคาร เอ็กซิม แบงก์ และธนาคารกรุงไทย ส่วนที่สองเม็ดเงินกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทก็จะมาจากการสนับสนุนจากเอกชนและเจ้าหนี้สถาบันการเงินครับทั้งนี้ทั้งสองส่วนก็จะมีระยะเวลาในการชำระคืนไม่เกิน หก ปีเริ่มชำระเงินต้นตั้งแต่ปีที่สามนับจากวันที่เริ่มเบิกใช้สินเชื่อในขณะที่ภาครัฐหรือบุคคลใดๆที่สนับสนุนสินเชื่อใหม่มีสิทธิ์ซื้อหุ้นสามัญเพิ่มทุนของการบินไทยในราคาหุ้นละ สองจุดห้าสี่ห้าสอง บาทครับอย่างไรก็ตามครับการบินไทยก็เตรียมแผนสำรองในการเตรียมสภาพคล่องเงินในมือไว้ครับโดยการเตรียมที่จะขายตึกแล้วก็อาคารสำนักงานไม่ว่าจะเป็นที่อาคารสีลมนะครับรวมไปถึงสำนักงานใหญ่ในต่างประเทศด้วยครับนอกจากการปรับโครงสร้างทุน การจัดการแหล่งเงินทุนใหม่แล้ว แผนงานที่สำคัญของการบินไทยคือการหารายได้ครับ โดยการบินไทยก็จะตั้งเป้าว่าจะเพิ่มรายได้ด้วยการกลับมาบินเชิงพาณิชย์ในช่วงไตรมาสที่สามของปีนี้ เนื่องจากว่าตอนนี้ทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยมีการฉีดวัคซีนที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็จะเป็นปัจจัยบวกสำคัญต่อธุรกิจการบินและการท่องเที่ยว ในขณะที่รัฐบาลก็ประกาศจะเปิดประเทศภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน พร้อมกับเปิดโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ทั้งนี้ในช่วงไตรมาสที่สาม การบินไทยตั้งเป้ากลับมาบินเชิงพาณิชย์ให้ได้ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนไตรมาสที่สี่คาดว่าจะกลับมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป และคาดว่าสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะกลับมาบินได้ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนแผนการลดค่าใช้จ่ายนั้น การบินไทยตั้งเป้าลดค่าใช้จ่ายลงอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงก่อนหน้านี้ครับ ซึ่งการบินไทยก็ได้ลดค่าใช้จ่ายทั้งเรื่องคนและสวัสดิการไปก่อนแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยทางผู้บริหารแผนเชื่อมั่นนะครับว่าธุรกิจของการบินไทยจะทยอยกลับมาดีขึ้นได้ประมาณสัก แปดสิบ จนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และภายในระยะเวลา ห้า ปีจะสามารถออกจากแผนฟื้นฟูกิจการได้ครับ แต่แผนในการเพิ่มรายได้ของการบินไทยจริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การบินด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรมีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้เร็วแค่ไหนเพราะถึงแม้ว่าทางฝั่งของรัฐบาลก็มีนโยบายในภาพใหญ่ๆออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ตั้งแต่กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปรวมไปถึงการเตรียมที่จะเปิดประเทศภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันในภาพใหญ่ก็มีการประกาศไปแล้วนะครับแต่ว่าไส้ในแน่นอนเราต้องติดตามเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อแล้วก็จำนวนผู้เสียชีวิตไปด้วยนะครับรวมถึงแนวทางในการป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดระลอกที่สี่นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญในขณะเดียวกันก็ต้องไปถามนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยนะว่าพอมีการเปิดประเทศอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเขาอยากจะมาท่องเที่ยวในบ้านเราหรือไม่หรือเขากล้าที่จะมาท่องเที่ยวในบ้านเราหรือไม่ครับตรงนี้ยังถือว่าเป็นความไม่แน่นอนที่สูงมากๆครับเพราะฉะนั้นเส้นทางการฟื้นฟูของการบินไทยจากนี้ก็ยังคงต้องเผชิญกับความท้าทายที่มีความไม่แน่นอนสูงมากก็ต้องติดตามกันต่อเลยครับว่าผู้บริหารแผนทั้งห้าท่านจะสามารถนำการบินไทยออกจากแผนฟื้นฟูกิจการได้ภายในระยะเวลา ห้า ปีตามแผนที่ได้ตั้งเอาไว้หรือไม่ครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับก็จะมีหุ้นที่พอเข้าแผนฟื้นฟูกิจการแล้วสามารถปรับปรุงโครงสร้างในการทำธุรกิจได้สำเร็จพอกลับเข้ามาเทรดในตลาดหุ้นอีกรอบหนึ่งก็ให้ผลตอบแทนเป็นหลักหลายพันเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับและนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมหุ้นการบินไทยถึงมีการเก็งกำไรในช่วงวันท้ายๆของการซื้อขายเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับบวกร้อนแรงมากจริงๆครับอันนี้ผมให้ข้อมูลเสริมแล้วกันนะครับว่าสถิตินับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีบริษัทจดทะเบียนที่เข้าแผนฟื้นฟูกิจการกว่า ห้าสิบสอง บริษัทครับโดยมีบริษัทที่ฟื้นฟูและประสบความสำเร็จเพียงแค่ ยี่สิบสาม บริษัทหรือ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ใช้เวลาเฉลี่ยในการที่จะทำตามแผนฟื้นฟูนี่นะครับใช้เวลานานถึง เจ็ด ปีถึงจะออกจากแผนฟื้นฟูได้โดยมี ยี่สิบ บริษัทหรือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถูกเพิกถอนออกจากตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยไปเลยครับไปแล้วไปรับครับแต่ละท่านคิดว่าอย่างไรครับการที่การบินไทยเข้าแผนฟื้นฟูกิจการรอบนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ผ่านช่องทางต่างๆครับ Facebook YouTube Twitter แล้วก็หลายท่านถ้าว่าชื่นชอบคอนเทนต์ประเภทนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆ YouTube อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ